ใครที่กำลังเสียดายคุณหนักมากในตอนนี้นะคะ แล้วก็เสียดายเพราะอะไรนะคะทำไมถึงต้องเสียดาย สวัสดีค่ะทุกๆคนวันนี้นะคะ เราก็จะไปเจาะพลังงานของตัวเราเองกันดีกว่านะคะไปลองไปส่องกันสิไปพร้อมๆกันเลยนะคะ แม่หมอขอ5ใบจ้าคนที่เข้ามารับชม Random นี้นะคะ ตอนนี้ใครกำลังแอบเสียดายคุณหนักมากนะคะ แล้วก็เสียดายเพราะอะไร เหตุผลที่เสียดายนะคะคืออะไรมา ไปดูกันเลยใบแรกนะคะ The Hanged Man จ้า ว้าว The Hanged Man ออกมาแล้วนะ2ไม้นะคะ และอะไรเอ่ย5เหรียญนะคะ The Sun จ้า และอะไรอีก The Devil นะคะ คุณคือคนที่มีเสน่ห์มากนั่นเองค่ะ ใต้สำรับนะคะใต้สำรับเป็นFour of Swords นะคะเป็น4ดาบนะ มาดูกันสิค่อนข้างมีอุปสรรคในความสัมพันธ์นะคะ ใครกำลังเสียดายคุณ แม่หมอว่าคุณต้องกำลังดิวกับความสัมพันธ์ กับใครอยู่แน่ๆเลยนะคะในตอนนี้ แม่หมอว่าคุณน่ะ ชาว Random นี้นะคะ ไม่คุ้นแล้วคนนี้ต้องเป็นคนที่มีครอบครัวแล้ว ต้องมันเป็นเหมือนความสัมพันธ์ที่มันเหมือนแบบ toxic อะมันออกแนว toxic มันเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่สามารถ ไปต่อได้อะไรเงี้ยถ้าเกิดว่าถ้าไปต่อมันจะอาจจะเป็นความสัมพันธ์ที่ผิดศีลธรรมหรืออะไรแบบนี้ทันทีค่ะที่แบบว่าอาจจะแบบไม่ค่อยถูกครรลองคองธรรมอะไรแบบนี้สักเท่าไหร่อะไรแบบนี้นะคะ คนคนนี้นะคะอาจจะเป็นคนที่เหมือนกับว่าวนเวียน อยู่ในการงานอยู่ในการงานของคุณอะไรแบบนี้นะมาช่วยเหลือกันในเรื่องของการงานคือไม่คุ้นแล้วเขาอาจจะมีการแบบเดือดร้อนเนาะเหมือนเดือดร้อนในเรื่องของการงานการเงินอะไรอยู่แบบนี้แล้วก็คือเหมือนได้มาดิวงานมาช่วยเหลือกันแต่ทีนี้มันติดตรงที่เหมือนกับว่าอย่างที่บอกไปมีคนใดคนหนึ่งมีครอบครัวแล้วอะแต่ว่าต่างฝ่ายต่างพอมาอยู่ใกล้กันแล้วอะมันมีความรู้สึกที่เหมือนเปล่งประกายอะไรเงี้ยมันมีความรู้สึกดีมันมีความรู้สึกลุ่มหลงหลงเสน่ห์ต่อกันอะไรเงี้ยแต่ทีเนี้ยมันด้วยสถานะภายนอกหรืออะไรเงี้ยมันไม่สามารถที่จะทำให้ความสัมพันธ์นะคะไปต่อได้มันมีอุปสรรคอะมันมีอุปสรรคมันมีปัญหาให้ต้องคิดหนักกัน ในความสัมพันธ์นะคะนั่นแหละค่ะ มีบางคนที่เหมือนกับว่าจะเกินเลยกันแล้วด้วยนะมีบางคนที่ความสัมพันธ์เนี่ยคือไปขั้นที่แบบว่าแน่นแน่นแฟ้นแบบว่า มีความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งกันแล้วด้วยแบบนี้ก็มีนะคะ หรือว่ามีบางคนที่อยาก เขาเรียกอะไรพออยู่ใกล้กันแล้วมันมีความเหมือนความอยากอะไรเงี้ยในความรู้สึกแต่ว่าอาจจะยังไม่ได้เกินเลยกันก็มีเช่นกันแต่ว่าบางคนที่เกินเลยแล้วมันอาจจะหนักหน่อยเพราะว่าอาจจะมีการลุ่มหลงมีอะไรกันแบบนี้ยิ่งขึ้นนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นก็ต้องขอบอกเลยนะคะว่าคนที่เสียดายคุณหนักมากก็คืออีคนที่เข้ามาดิวความสัมพันธ์กันอยู่ตอนนี้แหละ ดิวความสัมพันธ์กันในขณะที่มันไม่พร้อมเหมือนก็มันไม่พร้อมนะคะก็คือ เริ่มแรกมาจากงานแม่หมอว่ามาจากงาน มาจากการติดต่อสื่อสารกันเรื่องงาน เรื่องเงินอะไรอย่างเงี้ยนั่นแหละค่ะแล้วก็เลยทำให้พออยู่ใกล้กันอย่างที่บอกมีแรงดึงดูดซึ่งกันและกันแต่ติดกันที่ไม่ฝ่ายใดก็ฝ่ายหนึ่งมีครอบครัวและเหตุผลที่เสียดายนะคะก็คือมีคนไม่โสด มีคนไม่โสดความสัมพันธ์ครั้งนี้จึงเป็นได้มากสุดอาจจะแบบว่า one night stand ก็ได้ เป็นความสัมพันธ์ที่เก็บไว้ในใจได้ มากสุดแค่อยู่ในสถานะที่ต้องดีลงานที่ต้องทำอะไรร่วมกันแค่นั้น นั่นเองค่ะไม่สามารถไปต่อได้เนี่ยแหละคือเหตุผลว่าทำไมถึงต้องเสียดายนั่นเองจ้ะถ้าไม่คุณมีครอบครัวแล้วก็เป็นตัวเขาที่มีครอบครัวแล้วนั่นแหละแล้วก็คือแบบเกิดความที่แบบทำไมไม่เจอเธอก่อนนะทำไมถึงไม่เจอเราก่อนนะอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีความคิดอะไรแบบนี้ไปนั่นเองจ้าอ่ะและนี่นะคะก็คือคำตอบของพวกคุณนั่นเองจ้ะชาว Random นี่ก็ลองฟังดูเนอะแล้วก็ไปสำรวจในชีวิตจริงนะคะว่าเป็นอย่างไรนะเป็นอย่างที่แม่หมอบอกเป็นอย่างที่ดูคลิปไปหรือเปล่านะจ๊ะอ่ะส่วนใครที่อยากดูดวงส่วนตัวนะจ๊ะก็ทักมาหาแม่หมอได้เลยตามรายละเอียดที่ได้ขึ้นไว้ให้นะคะ แล้วไว้มาพูดมาคุยปรึกษากันได้จ้าวันนี้แม่หมอต้องลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้าจ้าขอบคุณและสวัสดีค่ะบ๊ายบาย